มาดูแนวข้อสอบ RAM หนึ่ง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  นะบทที่หนึ่งนะก็คือเรื่อง main verbs กริยาหลัก นะก็จะมี past อดีต present ปัจจุบัน future อนาคต นะก็คือ present ปัจจุบันที่เรากำลังพูดอยู่นะ past อดีตเกิดขึ้นมาแล้วถ้ายังไม่เกิดขึ้นก็ future อนาคต นะ tense มีสิบสอง tense อาจารย์สอนแค่หก tense นะเฉพาะ tense ที่ใช้บ่อย นะก็จะแค่หก tense ทีนี้หนึ่งก็คือ present simple tense เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นะโครงสร้างก็คือ subject ประธานตามด้วย verb คำกริยา verb ต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งผันตามประธานที่อยู่ด้านหน้า อะไรบ้างที่เป็น subject ประธานของประโยคก็คือ noun คำนาม นะคำนามชื่อคนชื่อสัตว์สถานที่สิ่งของนะนะหรือว่า pronoun คำสรรพนามคำที่ใช้แทนคำนามจะได้ไม่ต้องพูดถึงคำนามนั้นอีก นะเดี๋ยวก็อธิบายนะอย่างช้าๆนะในเวลาติว ทีนี้กลุ่ม verb to be นะก็คือ is am are นะจะเป็น is เป็น am เป็น are ขึ้นอยู่กับประธาน นะ verb to have มีจะเป็น have เป็น has ขึ้นอยู่ประธาน นะ verb แท้ ก็คือจำแบบสั้นๆถ้าประธานเป็นเอกพจน์ไม่มี s verb เติม s ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เติม s verb ไม่เติม s นะเดี๋ยวก็อธิบายให้ฟังเวลาติว ทีนี้ตัวอย่าง หลักการใช้ก็คือหนึ่งถ้าเป็นจริง นะเป็นจริงออกทุกเทอมสองอันนี้เป็นความต้องการความคิดเห็น อันนี้นานๆครั้งนะถึงจะออก สามนี้ออกทุกเทอมนะนะกิจวัตรประจำวันเกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอนะก็จะมี verb คำกริยาวิเศษบอกความถี่นะถ้าเจอคำเหล่านี้แสดงว่าเกิดขึ้นเป็นประจำนะ verb ต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งพัน หรือว่า every night ทุกๆคืนนะส่วนมากจะอยู่หลังประโยค อันนี้บอกความถี่นะว่าทุกๆคืน verb ต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งผันตาม s subject ประธานของประโยคถ้าเป็นการเน้นนะ every day ทุกๆวัน verb จะผันตามประธานที่อยู่ด้านหน้า ถ้าเป็นการเน้นนะคำบอกความถี่จะอยู่ด้านหน้าประธาน ทีนี้สามสี่นะตารางการเดินทางนะ นะ verb ต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งผันนะดูตัวอย่าง a train นะรถไฟขบวนเดียวนะไม่มี s เป็นเอกพจน์ to หัวหิน twice a day วันละสองครั้ง เพราะฉะนั้น depart จะต้องผันนะตาม train รถไฟเพราะเป็นตารางเวลาการเดินทางเพราะฉะนั้นในเมื่อประธานไม่มี s รถไฟขบวนเดียว depart จะต้องเติม s ข้อนี้ผิดอันนี้ ed เป็น verb สองอันนี้เป็น verb สาม มาดูตัวอย่างข้อสอบ นิวยอร์กบทที่หนึ่งนะ not the capital ไม่ได้เป็นเมืองหลวง of the ยู เอส เป็นจริงนะ เพราะฉะนั้นนิวยอร์กนะ has มี is not ไม่เป็น was เป็นอดีต does ไม่ได้ก็เลยตอบ is ต่อมา Betty usually โดยปกติแล้วเกิดขึ้นเป็นประจำบอกความถี่ในเมื่อถ้าเราไม่รู้ว่า Betty เป็นชื่อคนนะให้เราดูว่าหลัง y ไม่มี s verb จะต้องเติม s get ก็เลยเติม s get got got ก็อื่นไม่ได้นะ ต่อมา everyday ทุกๆวันเกิดขึ้นเป็นประจำ verb ต้องเติม s ถ้าเราไม่รู้ว่า Brian เป็นชื่อคนนะให้เราดูหลัง n ในเมื่อหลัง n ไม่มี s verb จะต้องเติม s เพราะฉะนั้น want ต้องการจะต้องเติม s นะเวลาติวจะอธิบายอย่างช้าๆนะอันนี้ทำเป็นคลิปให้ดูสั้นๆ